การที่คนคนหนึ่งจะคิดถึงเรา24ชั่วโมงจิตใต้สำนึกของเขาจะต้องรู้สึกถึง4ความรู้สึกนี้เสียก่อนเขาต้องรู้สึกว่าเข้าหาคนแบบเราไม่ได้อีกแล้วในชีวิตนี้เขาต้องรู้สึกว่าเราคือคนที่เข้าใจเขามากที่สุดเขาต้องรู้สึกว่าเราคือคนที่ไม่มีใครมาแทนที่ได้เขาต้องรู้สึกว่าเราเป็นที่หนึ่งในใจของเขาถ้าคุณกระตุ้นให้คนเกิด4ความรู้สึกนี้คนจะเริ่มมาสง่ง ชีวิตของเราบ่อยมากขึ้นเขาจะอยากรู้อยากเห็นความเคลื่อนไหวในชีวิตของเรามากขึ้นเขาจะเริ่มทักมาหาเรามากขึ้นและเขาจะเริ่มหึงหวงเรามากถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคอมเคยสอนว่าในอ e ีบุ๊กห้าร้อยประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรักคนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคอมเลยทำอ e ีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับ แต่พูดไม่เป็นปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลยจริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคําถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทําให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะนะครับลูกศิษย์ครูความส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเวียงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณ คุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทําให้สเสน่ห์ของคุณหายไปถึง90%ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างสเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่เอ่อทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลางานวิจัยในปี2 0 1 0เนี่ยนะการศึกษาบอว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับ หรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทําให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรําคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคําพูดที่ทําให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นเออคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกเนี้ยนะครับเพราะงั้นเนี่ย คุณต้องมีวิธีการคุยนะครับผู้ความรวบรวมไว้ในอ e ีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคาแต่ละคาแต่ละคาแต่ละคำเนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอ e ีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า5,000ชีวิตนะครับเคยไหมอีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ยมันต้องใช้คําพูดกระตุ้นไปที่ n ว c l e ีย a แอ c ค m มเบนครับนะคือการใช้คําพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้น ตอมที่ทําให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณคือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับคนติดสารเสพติดมันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทําให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกวัน,น,วนแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิม คุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย4,900บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคอมให้ราคาอยู่ที่990บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับที่แคปเจอร์ คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ love underscore ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสนี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูควมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคําพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่นิวเคลียสเอ็กค์คเบครับคือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะน้มนาวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณ บ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เลม่มนี้ก็แคปเจอร์แจ้งแอดมินได้ที่ l i น์แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ